พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
ผลกระทบจากการใช้ยา หนึ่ง เกิดอาการที่ไม่ต้องการอันเนื่องมาจากผลของยา การรับประทานยาบางชนิดอาจทำให้ร่างกายต่อต้านยานั้น และเกิดผลข้างเคียง เช่น ทำให้หูอื้อ วิงเวียนศีรษะ ตาลาย มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน สอง การดื้อยา เนื่องจากได้รับยาต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน และการรับประทานยาที่ไม่ครบตามกำหนดที่แพทย์สั่ง ทำให้เชื้อโรคต้านทานยา อาการป่วยที่เคยได้รับยาตัวเดิม แล้วหายก็จะไม่สามารถหายได้ สาม การแพ้ยาเกิดจากการที่ร่างกายได้รับยา ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันและหลั่งสารในร่างกายออกมา ซึ่งจะทำให้เกิดอาการแพ้ยา การแพ้ยาอาจเกิดขึ้นได้กับทุกระบบของร่างกาย เช่น เกิดลมพิษ ผื่นคัน และบวม หรือเกิดหลอดลมตีบ อาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับ